วันนี้ก็จะผ่านไปอีกหนึ่งวันกว่าจะผ่านไปได้ เรามานั่งทบทวนดูเรื่องเก่าๆที่ผ่านมา ก็รู้สึกว่า ในการผิดหวังความรักเสียใจครั้งนี้ ซึ่งเป็นความรักที่เราไม่คาดหวัง เราทำให้เราแบบผิดหวังมาก เพราะอะไรมันเกิดขึ้นจากตัวเราเองด้วยนิสัยของเราที่แบบ ตอนนั้นเรายังไม่ได้ปรับเปลี่ยน เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้น มันทำให้เขารู้สึกแบบเสียใจ ถ้าวันหนึ่งเขาไม่อยู่ เราจะต้องเสียใจ จนมาถึงวันนี้ เราก็เลยนึกทบทวน ก็คงเป็นเพราะตัวเราด้วย ทำให้เกิดแบบ ความผิดหวังในครั้งนี้ ความรัก ของเขา ที่เขาได้อ่านมาคือเหมือนสงคราม ซึ่งในความรักของพี่นั้นมันไม่เป็นสงคราม สงครามมีแต่ความเจ็บปวด สงครามมีทำให้คนแบบทุกข์ยาก ทุกข์ใจ อดอยาก แห้งแล้ง แต่วันนี้ เราก็เป็นคนที่พ่ายแพ้ ถ้าเขาอยากให้เป็นสงคราม สงครามนี้คือฉันได้พ่ายแพ้ลงอย่างราบคาบราบเรียบ โดยที่ไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงต่อ เพราะอะไรคะ ด้วยแม่ทัพคนนี้ แม่ทัพผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ อายุก็มากแล้ว ก็ยังไม่รู้ว่า จะลุกขึ้นยืนหรือว่า ตั้งฐานใหม่ได้อีกนานแค่ไหน กับพลังของหัวใจ พลังแห่งความคิด พลังแห่งสติปัญญาที่มีอยู่ การใช้ชีวิตในแต่ละวันก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไป แต่ก็ต้องขอบคุณทุกๆอย่างที่ผ่านมา เธอก็ยังแบบเป็นความทรงจำ เป็นคนที่ทำให้แบบเราเป็นผู้หญิงที่โชคดีคนหนึ่ง ที่ได้รู้จักคำว่ารัก สิ่งที่เธอมอบให้ทุกๆอย่าง เธอทำให้เรารู้สึกแบบ เราเป็นคนสำคัญ เป็นคนพิเศษในทุกๆวัน แต่วันนี้เราก็ไม่มีแล้ว สิ่งอะไรที่เราทำผิดพลาดไป ก็ต้องขอโทษ ขออภัย ความรักไม่ใช่สงคราม ความรักของเราคือความจริงใจ ความเมตตา ความกรุณา สิ่งต่างๆที่เราทำไป เราก็ทำด้วยความหวังดี เรามีความซื่อสัตย์ เรามั่นคง เราไม่เคยหวั่นไหว เพียงแต่ว่า บางครั้งสิ่งที่ได้ยิน ข้อความคำพูด ที่บอกกัน มันก็กระทบจิตใจรุนแรงกับ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้ยิน ซึ่งแค่อยากได้ยินคำว่าขอโทษ แต่มันก็ไม่มีกลับมา ซึ่งเราก็รู้ว่า คนที่ผิดอาจจะเป็นเรา หรือเป็นเขา ซึ่งมุมมองมันก็คนละแตกต่างกัน แต่ก็ขอให้รู้ว่า ทุกวันนี้ฉันได้พ่ายแพ้ลง อย่างราบคาบแล้ว ก็ยังเป็นความรักความทรงจำที่ดีตลอดไปในหัวใจ